สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่ 27 ธันวาคม 2566 นะคะ ซึ่งตรงกับวันพุธนะคะ ตอนนี้นะคะแหม่มนัทออนทัวร์เราอยู่กันที่ภูทับเบิกนะคะคุณผู้ชม เราอยู่ที่จุดชมวิวนะคะของวิสาหกิจชุมชนนะคะ ที่เรามากางเต็นท์นะคะ เดินขึ้นมานิดเดียวนะคะ เราก็จะมาชมวิวสวยๆ ตรงจุดวัดอุณหภูมินะคะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นสูงมากๆแล้วนะคะ แล้วก็มีหมอกขาวๆ สวยๆนะคะ ปกคลุมอยู่นะคะ เนี่ยค่ะสวยมากๆเลยนะคะ นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลมาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ ทั้งไทยและต่างประเทศค่ะ ตรงนี้จะเป็นอาคารหอดูดาวและที่วัดอุณหภูมิจุดชมวิวภูทับเบิกนะคะ จะเป็นแท่งๆแบบนี้ พี่นัทบอกว่าจะพาไปชมกังหันลม พี่นัทปะตรงไหนคะ หืม ต้องดูตรงไหน เพชรจะพาดูกังหันลม อ๋อเห็นแล้ว
ที่เราไปเที่ยว
โอ้มองเห็นพอดีเลย
วัดผาซ่อนแก้วก็อยู่ตรงนั้นน่ะหลังเขาแล้วตรงนั้นคือผาตัดที่เราไปนั่งกินอะไรโรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้า
ใช่ไหมคะ อ๋อฮะ โหสวยมาก
ใกล้กันแค่นี้เอง
ค่ะ
แต่เดินทางแบบ
ไกลเหมือนกันเป็นชั่วโมงเนาะ เพราะว่าเราเดินทางอ้อมเขาไง
เนี่ยอ้อมลูกช้างลูกนี่เลย
เหรอคะ อืม
เนี่ยเราอ้อมไปทางนี้เลยเนี่ย
ค่ะ โอ้โหสวยมากไปะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปอีกรอบนึงนะคะคุณผู้ชมช่วงสาย
นี่
ตอนนี้เดี๋ยวขอตัวไปทำธุระก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไป เพราะตอนนี้นักท่องเที่ยวเขายังมาถ่ายรูปค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเรามาถ่ายอีกรอบนึงนะคะคุณผู้ชม วิวสวยมากเลยพี่นะเนี่ยหมอกยังโอเคอะหมอกยังขาวอยู่ แต่ไม่หนาเท่าเมื่อวานใช่ไหมคะไป นี่เรากำลังจะลงไปที่วิสาหกิจชุมชน ตรงที่แหม่มกับพี่นัทกางเต็นท์อยู่นะคะ ตอนนี้เขาก็จะมีแบบนักท่องเที่ยวขึ้นมาถ่ายรูปกัน ค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูตรงที่เรากางเต็นท์ด้วย นี่พี่นัทกำลังเดินลงไปอ่ะให้พี่นัทลงไปก่อน พี่นัท หนึ่งสองสามโอเคปะ อ่ะลงไปข้างล่างหนึ่งสองสามพี่นัทมองกล้อง หันมาก่อน โอเค วันนี้ปกติพี่นัทไม่ค่อยใส่กางเกงขายาวนะคะ เพราะว่าเขาอะจะร้อน แต่วันนี้ต้องใส่เพราะว่าหนาว อากาศของที่ภูทับเบิกนะคะคุณผู้ชมหนาวแบบ หนาวตอนอาบน้ำเพราะว่าอาบน้ำนี่แบบว่าเย็นยะเยือกเลยนะคะเขาเรียกว่าเย็นยะเยือกเลย นี่ตรงนี้เลยค่ะพี่นัทขาสวยมาก เราจะไปที่เต็นท์แล้ว แล้วอยู่ตรงกลางนี้ให้หน่อย เดี๋ยวเราจะถ่ายให้เห็นต้นเนี่ยซากุระเมืองไทยตรงนี้ค่ะ สวยมากเลย
พญา
โอเค
ญี่ปุ่น
หนึ่งสองสาม อืมใช่ก็จะเป็นซากุระนะคะเมืองไทยหรือว่าพญาเสือโคร่งนั่นเอง ร้านค้าเขาจะอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวแหม่มก็จะ ไปอุ๊ยพี่นัทคะเขามีใส่บาตรด้วยเราไปใส่บาตรไหม เร็วภูทับเบิก มาดิ เนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีพระด้วยค่ะ เดี๋ยวเราใส่บาตรนะคะคุณผู้ชมค่ะ คุณพ่อคะเดี๋ยวขออนุญาตค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่บาตรนะคะคุณผู้ชม
ใส่ที่